สวัสดีจ้า สวัสดีพ่อแม่พี่น้องส่องพาแซ่บชวนชิมของเฮาค่ะทุกคนค่ะพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้พามากินแกงอ่อมค่ะพ่อแม่พี่น้อง แล้วก็มีไก่ว่าสิเฮ็ดไก่ย่างแดง กลายเป็นไก่เหมาไหมพี่น้องไก่ตัวนี้ไอ้ ซื้อมา สามีมีภารกิจต้องไปกินข้าวข้างนอกหลายเทื่อ ว่าสิมาเฮ็ดอาหารลด น้ำหนักให้เรา อืม มีแล้วพี่มีภารกิจไปข้างนอกหลายเทื่อพี่น้องเฮาก็เลยเออมาเฮ็ดไก่ ไก่หวานๆไก่แดงอ่ะพี่น้องไก่ย่างแดง นี่จ้ะมีข้าวเหนียวจ้ะ มื้อนี้พามากินแกงอ่อมพี่น้องอ่อมเนื้อ ผักเหลือๆจากตู้ของเราบ่เหลือดอก อืมแซ่บแซ่บพี่น้องมีวิธีทำนำด้วยค่ะคลิปที่ออกก่อนนี่แหละเดี๋ยว โอ้ยหมอตัวนี้จะเม็น บ่หนาเอามาใส่ได้มันหนักแฮง โอ้หมอหนักแฮงพี่น้อง อืมเดี๋ยวสิตักมาสู่ กินพี่น้องโอ้ยใส่ข้าวเบื่อหลายค่ะจ้ะพี่น้องจ้าเบิ่ง ใส่ข้าวเบื่อหลายมันก็เลยอั่น เหนียวตุยตุยพี่น้องเอ้ยอืม ขวมใส่เบิดโลดกินบ่หมดค่อยตักไว้ ให้มันดูน่ากินเลยทุกคน อืมเหนียวแห้งพี่น้องจ้า เหนียวตุยตุยเลย เอาผักเท่าที่เฮามีพี่น้องเน้นผักจ้ะพี่น้องมึงความเหนียวของน้ำ เหนียวแห้ง โอ้โห แซ่บๆมาจ้ะพี่น้อง เอาพร้อมแล้วถ่ายรูปพี่น้องมาจ้ะพี่น้องแซ่บๆนำกันอันกระติบข้าวเหนียวหนูสิเอาไปวางวางทางข้างเนาะ เพราะว่า มันบ่มีพื้นที่พี่น้องโอ้แซ่บแห้งพี่น้อง บ่มีผักชีลาวน่ะเสียที่แต่ว่าเราก็ได้ใบชะพูเลยก็ ไอ้หอม ผักชีใบเลื่อยอะพี่น้อง มาซิมไก่เบิ่งแซ่บบ่ <laughs> ย่างจนไหม้พี่น้องจ้ะ อืม อืม รสชาติแซ่บ ย่างในหม้อทอดไร้น้ำมันพี่น้อง อืม ใส่ซุกินี่พี่น้อง มะเขือยาว ผักกาดขาว พริกจ้ะพี่น้องพริกยาวๆของเรา ก็มีพริกอ่อนพริกหยัง อือหือแซ่บเลยพี่น้อง พริกตุรกี อืม เน้นผักจ้ะพี่น้องจ้ะ ใส่บีขมสามช้อนอืม อือหือ ขมกำลังพอดีพี่น้อง อืม แซ่บครับพี่น้อง มาจากแซ่บๆน้ำกัน มาคลิปฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยจ้า มา อืม อ่อมเนื้อ นี่มันตกขมแล้วพี่น้อง อืม ค่ะ ถูกโดด อืม มาจากแสบๆเด้อ แบบนี้ สีสันบ่ได้คือออมบ้านเฮาดอกมันเป็นแบบ ผักเท่าที่มีจ้ะพี่คน อืม อืมพริก เผ็ด โอ้ยอย่างโดนหัว แซ่บเด้อพี่น้องโอ้ยขอเหนียวเฮีย หนามันเหนียวเหนียวพี่น้อง เดี๋ยวสิไปหาสืบผักชีลาวมาใส่ ลืม หาซื้อยากแถวเนาะหนาไอ้หนาหนาวนี่ ขมขมกลืนน้ำลายไปหวาน ใส่ข้าวเบื่อหลายมันสิขุ่นพี่น้อง อืม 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 เอาจนได้ วางสูงก็ควมวางต่ำก็สิหันก้ม อืม อืม ขออภัยในเสียงตู้เย็นพี่น้องเอ้ยกินอยู่ครัว อืม อืม <coughs> บ่อยากให้กินปลาแดกมันติดเงื่อนก็เลยกินอยู่ครัวพี่ อืม ได้ยินเสียงตู้เย็นบ่เป็นตาดังโดนบ่ เป็นหยังคือดังมันเก่าแล้วบ่ อืมเผ็ดคือกันได้พี่น้องถึกลูกโดดไป มีแต่ผักสีขาวนี่บ่ค่อยมีผักเขียวๆนะ อ่อมมันต้องมีอันนั้นนะ ผักชีลาวมันสิเลิศแฮง อืม ซ้ำนี่ก็แซ่บแล้ว ถ้ามาได้ใช้ผักชีลาวมันจะได้ความหอม อืม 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 พริกเงา เมนูอ่อมนี่ก็ดีนะพี่น้องมันได้เอาผักมาแบบ ใส่ร่วมๆกันอย่างละเอียดหน่อย เฮ็ดให้บ่เสียของที่สำหรับหนูแต่ว่า อืม ผักอยู่นี่มีแต่กำใหญ่ๆมัดใหญ่ๆมันกินยากหมดพี่น้องบางเทื่อกินแต่แนวเดียวแล้วเราก็เบื่อเราก็เลยซื้อมาสองสามผักจังซี้นะ มันกินบ่หมดบ่เทื่อมันก็ต้องเอาเปลี่ยนเฮ็ดเมนูกินแต่สดหลายมันก็เบื่อ อืมเฮ็ดอ่อมจังซี้แซ่บ หั่นล่ะ <coughs> โอ้ย บ่มีคนกินซอยพี่น้องกินผู้เดียว อืม อืม จับเลย ได้ อาทิตย์นี้สามีบ่ค่อยมากินข้าวบ้านเลย พาเลยกินหลาย มื้อนี้เพิ่นก็สิไปกินห่านพี่น้อง บริษัทเลี้ยง ร้านอาหารที่เพิ่นไปกินนี่ไอ้นี่ ไอ้ องจองล่วงหน้าสองปีอืม ช่วงใกล้คริสต์มาสก็สิมีห่านหลายพี่น้องเป็นเทศกาลกินห่านวันคริสต์มาสนี่แม่ย่าก็สิอบห่านบักใหญ่เลยสองปีเลยโอ้แต่เขาเฮ็ดแซ่บอีหลีนุ่มอืมเดี๋ยววันคริสต์มาสก็สิได้เอาคลิปมาฝากแหละแต่ปีนี้เราสิอบบ่น่าสิอบอยู่นะเราก็อบทุกปีแหละแต่บางปีอ่ะเราบ่อบห่านบ่แม่นโตน้อยพี่น้องสัมปทานไปละใหญ่ๆอืมมันเป็นอหย่างพิเศษสำหรับวันคริสต์มาสพี่น้องกินห่าน <laughs> อืมกินห่านกินเป็ดแต่แซ่บเด้อในซุปเปอร์มาร์เก็ตก็มีขายหลายพี่น้องเขาเฮ็ดแบบสำเร็จให้เราเอามาอุ่นไหมแต่ว่าเขาเฮ็ดแซ่บนุ่มแบบโอ้โหยอมเขาเฮ็ดแซ่บอีหลีขนาดซื้อแช่แข็งมาอันมาอบเองถึงยังแซ่บอืมสามีเดี๋ยวอบเขาใส่เขาใส่แอปเปิลใส่เขาไม่ได้ใส่สูตรของเขาเนาะเขายัดบักแอปเปิลยัดบักนัดยัดบักหยังสียัดสมยัดหยังใส่ท้องมันมันก็เปื่อยพี่น้องหนามันออกมันก็เปื่อยอืมอืมอิ่มอืมอืมเนื้อมาซอยจุก้อยกินบ่หมดอืมเป็นคนติดกินบรอกโคลีสดไปแล้วพี่น้องเอ้ยเป็นยาเสพติดไปเลยย่างไปย่างมากก็เอาบรอกโคลีในตู้เย็นมาปาดกินมันมันดีอืมเป็นแซ่บมันเป็นคือกินไข่ปลามันเป็นไงแบบกรุบกรับดีอืมมันหลอกกินมากินบรอกโคลีสดไปมากินโผดโผย่างมันในตู้เย็นบ่มีผลไม้กินไปปาดบรอกโคลียำเล่น <laughs> เอาไก่แดงมาว่าจะกินคืออยากพอได้กินอ่อมไปพอโอ้แซ่บอ่อมมึงบักพริกจะเป็นยาโผดโพเนยเผ็ดอยู่บ่เนยเถามันก็เผ็ดอยู่หน่อยพี่น้อง เนื้อนี่บ่เผ็ด มันใหญ่เสือมันทันได้เฒ่า อืม มีแต่ผักพี่น้องตอนแบบยุ้มเดียว ใส่ตอนประมาณร้อยกรัมนี่แหละ <coughs> มันต้องมีผักสดกินน้ำ เอาพริกเหนียวอ่ะ อืม อืม เขือเทศตัวนี้ฉันพ่อเขาไปกินกับสลัดเลยพี่น้องโอ๊ยยกกันเด้อ มันแสบอ่ะ ใส่หน่อยบ่กินบักเล่บักเขือเทศ เป็นเอี้ย เออ บอกบอกบอกแต่มาอยู่เมืองนอกการกินก็เปลี่ยนไปอืมมันเปลี่ยนนำสภาพอาหาร หมายถึงผักนะ อืม อืม มันบ่คือแตงกวาบ้านเฮาเลยพี่น้องมันพลอยแบบ ได้กินเล่นสิมันแซ่บ อืมมันแซ่บ แตงกวาบ้านเฮาค่ะตำนี่แซ่บมันเป็นสากๆหยาบๆเนาะแต่แตงกวาอ่อนตัวนี้อื้อ คือเหมือนแบบแตงกวาจอ บ้านเฮา แต่แตงกวาจอบ้านเฮาบ่มันบ่ชุ่มน้ำ มันไม่ชุ่มน้ำอื้อหือ สิเว้าไทยนี่ก็ตกลาวจะเป็นคักจะเป็นแน่ อืม อืมไก่ชาโคตัวนี้ หม้อทอดไร้น้ำมัน มันก็หีดเอาน้ำมันไปหมดเนาะพี่น้อง อย่าอย่าทอดโดนหลาย ต้องย่างมาเบิ่งคันได้คุยกับสามีอยู่หลง เพิ่นมากินข้าวเที่ยงมื้อนี้แต่ข้าวแลงเพิ่นบ่ได้มากินดอกข้าวแลงเพิ่นบ่กิน ไปร้านอาหารอือหือ เฮ้ยใหม่ครับอืม อือ อืม ความขมอยู่ก็ต้องพอดี อยู่ไปอยู่มาเฮ็ดกับข้าวเป็นแทบทุกอย่างบ่แทบทุกอย่างหรอกกับข้าวแบบที่มากิน แต่กี้บ่เคยคิดสิเฮ็ดดอกอยู่เมืองไทยบ่เคยคิดสิเฮ็ด ซื้อกินอย่างเดียว แต่มาอยู่นี่แบบโอ้ยเฮ็ดเป็นแบบงงๆพี่น้องมันถูกสถานการณ์บังคับ <laughs> บ่มีหม้องให้ซื้อกิน ร้านอาหารไทยก็มีอยู่แต่ว่ารสชาติมันบ่จัดจ้านคือเราเฮ็ดเองนะอืม แต่เมนูปลาปลาจั่งซี้หากินยากเมนูอีสานข้อยอะ <laughs> มื้อนี้ก็ขอให้พี่น้องแซ่บๆนำกันค่ะ มื้อนี้ก็เลยแหละพามากินอ่อมเนื้อเมนูแบบผักเหลือๆคลิปเฮ็ดก็มีค่ะพี่น้องอาจสิลงก่อนคลิปนี้เนาะ จะได้ก็ไปเบิ่งกันก็จั่งซี้แหละเฮ็ดสูตรหนูก็บ่ได้มีหยังตายโตแบบว่าสิเฮ็ดแบบ ให้มันตามสูตรเป๊ะๆๆเอาแบบ ใส่จั่งใดก็ได้ให้มันแซ่บเฮาเนาะพี่น้องอืมแต่ว่าแซ่บอีหลี แต่มันก็เป็นเครื่องที่คล้ายเฮ็ดอ่อมอยู่แต่ว่าเราใส่ก่อนใส่หลัง แล้วแต่สภาพนะพี่น้องแล้วแต่แบบว่า เราสิปรุงแบบรวบรัดสิปรุงตบท้ายอย่างเดียวเพราะว่าบ่อยากให้มันเหม็นชาวบ้านจ้ะพี่น้อง <laughs> คือว่าแหละเนาะอยู่นี่ย้านชาวบ้านเหม็น อยู่อพาร์ตเมนต์นะพี่น้องมื้อนี้ก็ไปแล้วค่ะขอให้พี่น้องอยู่ดีมีแรงมีความสุขทุกผู้ทุกคนค่ะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้หนูนำค่ะสวัสดีค่ะ